สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่JEve โนหนึ่งค่ะ
ยูโนสองค่ะ
วันนี้นะคะเรามาสายบรรทุกพร้อมคอกซิ่งคอกดำของเรานะคะ
ใส่บรรทุก
ใครที่ไม่เคยเห็นคอกซิ่งดำๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวต้องรอดูคันนี้ได้เลย คันนี้ค่ะเป็น All New Mitsubishi Triton นะคะ ตัวใหม่เป็นหัวเดี่ยวนะคะ เป็นแบบแนวออฟโรด แนวคอก แนวบรรทุก แนววัยรุ่นสร้างตัว แนวไหนอีก มิวแนวไหนอีก
แนวบรรทุก
พูดไปแล้ว ช่วยทำมาหากินหน่อย ด้านหน้านะคะ ลูกค้าค่ะมาแบบงานดิบๆแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับโลโก้ Mitsubishi Triton แบบนี้นะคะ ลูกค้าค่ะไฟหน้านะคะ สว่างสดใสแน่นอนนะคะ เพราะว่าโคมนี่คือใหญ่สุดแล้วนะคะ เห็นไหมมีความใหญ่มากนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยว แล้วก็ไฟ daytime นะคะ ส่วนไฟตัดหมอกยังไม่มาค่ะ เพราะยังไม่เกิดรอเกิดก่อนนะคะ
อ๋อ ยังไม่เกิด
โดนมิตซูคุมกำเนิดไปซะก่อนนะคะ ก็เลยยังไม่มานะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยว JEve ให้กำเนิดเองนะคะสำหรับไฟตัดหมอก ใครอยากได้โทรหาพีฟเลยนะคะ เดี๋ยวพีฟจัดการให้ ด้านข้างค่ะพีฟใส่คิ้วล้อมาให้แล้วนะคะ ขนาด 10 นิ้วนะคะ แต่ว่าตัวนี้นะคะยังมาเป็นล้อกระทะอยู่ เพราะว่ารถเดิมๆเป็นล้อกระทะ ส่วนรถจาก JEve เป็นล้อแม็กแน่นอนค่ะ นี่แบบนี้ ถ้ายังไม่โดนใจนะคะลูกค้าขาพี่มีเพิ่มเติมให้อีกบันไดข้างสำหรับคนที่สูงไม่ถึง 150 นะคะ
ถึงค่ะ
เชิญเลยค่ะนี่เลยค่ะนะขึ้นบันไดหน่อยสิคะ
ถึงค่ะ
มันก็จะขึ้นได้ง่ายขึ้นนะคะ
อ๋อ เออนี่ไงเราก็ปีนขึ้นแบบว่าเออ
เห็นไหมคะสำหรับใครที่
สูงไม่กัน
ไม่เกิน 150 ก็จัดไปเลยนะคะสำหรับบันไดข้างนะคะ เพิ่มความแบบออฟโรดลุยๆเข้าไปอีกนะคะ ลายโคนด้านข้างนะคะ ใส่มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เบ้ารองมือเปิดตัวนี้ก็ใส่มาให้นะคะ มีอะไรที่ไม่ใส่บ้างเนี่ยคันนี้เนี่ยไม่มีเลย
ไม่มีเลย
มาดูคอกซิ่งคอกบรรทุกของเรากันบ้าง
จัดเต็มมาก
คอกตัวนี้นะเขาเรียกว่าคอกเสมอเก๋งนะคะ ก็คือคอกเสมอหัวมันนั่นแหละนะคะ ทุกคนค่ะ คันนี้จะเอาไปบรรทุกปาล์มบรรทุกอะไรอีก
บรรทุกทุเรียน
บรรทุกทุเรียนเอาแต่ของที่ชอบเลย แล้วบรรทุกอะไรอีก
ขนของพวกผลไม้ได้หมด
ขนของย้ายบ้านเลิกกับแฟน
ย้ายบ้านได้ได้
ขนได้เลย ได้เลยนะคะ รับจ้างขนของได้เลยนะคะ
เออ
ตัวนี้ดึงออกได้ด้วยนะคะ นี่สามารถเอาออกได้ทั้ง2อันนะคะ เป็นคอกสำหรับกันของนะคะอ่ะใครอยากได้แบบนี้ก็บอกเลย แต่ยังไม่พอค่ะ กันชนท้ายก็ให้มาด้วยนะคะ ถ้าด้านหลังเป็น 1.9 ไม่ต้องห่วงค่ะ นี่ของเราแข็งแรงแน่นอนนะคะ ชนมาได้เลย ไม่ได้สิ ไม่ได้ อย่าไปชนกันนะ ไม่ดี ขับรถต้องใจเย็นๆนะทุกคน ค่อยๆไปนะ อย่าให้ใครแซงก็พอ
แสง
อ่ะวันนี้ดาวเริ่มต้นแค่ 79,000 เท่านั้น ใครอยากได้โทรหาน้องมิวหรือว่าพีฟได้เลยนะคะ รับประกันนะคะ จัดเต็มให้ทุกคันอยู่แล้วนะคะ มีอะไรส่วนไหนเพิ่มเติม อยากจะได้เพิ่มเติมนอกเหนือจากของแถมก็ จ่ายตังค์สักนิดนึง
นึกว่าจะแถมอีก
อ่ะ ใช่ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ79,000พี่ก็เนี่ยที่ลูกค้าถาม
สวัสดีค่ะ
เนี่ยที่ลูกค้าถามแบบเนี้ยพี่
จริงเหรอ?
ใช่